สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับขาดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้แนวทางดับหลักร้อยนะครับผมดับหลักร้อยนะครับเลขที่ไม่มานะครับเป็นเลขดับนะครับแนวทางมีเข้าและมีหลุดนะครับผมนะเป็นแค่แนวทางเป็นแค่สถิติเท่านั้นนะครับมาดูในส่วนของสูตรใช้หลักพันนะครับ หลักพันไม่มาหลักร้อยนะครับหลักพันดับหลักร้อยนะครับพันก็คือเจ็ดดับมาที่ศูนย์ เจ็ดดับอยู่หนึ่งสิงหาหกเจ็ดนะครับเจ็ดดับมาที่แปด เจ็ดดับอยู่สิบหกสิงหานะครับหนึ่งกันยาห้าดับมาที่หก ห้าดับอยู่สิบหกกันยาเก้าดับมาที่หก เก้าดับอยู่หนึ่งตุลาแปดดับมาที่หก แปดดับอยู่แล้วก็สิบหกตุลานะครับแปดดับมาที่เก้า แปดดับอยู่นะ แล้วก็หนึ่งพฤศจิกหกเจ็ดนะครับหนึ่งพฤศจิกหกเจ็ด สองดับมาที่ศูนย์ สองดับอยู่สิบหกพฤศจิกหกดับมาที่สอง หกดับอยู่หนึ่งธันวาเจ็ดดับมาที่แปด เจ็ดดับอยู่สิบหกธันวาเก้าดับมาที่แปด เก้าดับอยู่สองมกราเจ็ดดับมาที่สอง เจ็ดดับอยู่ และก็สิบเจ็ดมกราหกแปด ศูนย์ดับมาที่เจ็ด ศูนย์ดับอยู่แล้วก็หนึ่งกุมภาตรงนี้เจ็ดหลุดนะครับผมนะเจ็ดหลุดนะครับนะมีเข้าและมีหลุดนะครับหลุดมาแล้วสิบหกกุมภาแปดดับมาที่สาม แปดดับอยู่หนึ่งมีนาเจ็ดดับมาที่แปด เจ็ดดับอยู่สิบหกมีนาแปดดับมาที่ห้า แปดดับอยู่หนึ่งเมษาเจ็ดดับมาที่หก เจ็ดดับอยู่สิบหกเมษาเก้าดับมาที่สอง เก้าดับอยู่สองพฤษภาหกดับมาที่สาม หกดับอยู่นะครับแล้วก็สิบหกพฤษภาตรงนี้หลุดนะครับในส่วนของเลขสามนะครับหนึ่งมิถุนาหนึ่งดับมาที่สาม หนึ่งดับอยู่หนึ่งอ่าสิบหกมิถุนาเก้าดับมาที่สาม เก้าดับอยู่หนึ่งกรกฎาคมเจ็ดดับมาที่สอง เจ็ดดับอยู่สิบหกกรกฎาคมเก้าดับมาที่สาม เก้าดับอยู่และก็วันที่หนึ่งสิงหานะครับห้าดับมาที่แปด ห้าดับอยู่สิบหกสิงหาได้เลขหนึ่งเป็นเลขดับนะครับหนึ่งตัวนี้เป็นหลักพันนะครับหลักพันจะดับหลักร้อยนะครับใช้สูตรหลักพันก็คือเลขหนึ่งดับหลักร้อยเป็นแค่แนวทางเท่านั้นแนวทางมีเข้าและมีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ